สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการสปอยเนื้อเรื่องใน อี พี ที่ เจ็ดถึงเก้า ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ โค้ชหวงกับหลานซินไปกินอาหารร้านเดียวกับที่นางเอกพาแม่กับครอบครัวมากินข้าว หลานซินพูดถึงนางเอกว่าช่วยงานเธอได้มาก นางเอกร้อนตัวกลัวแม่จะถามเรื่องเธอกับหลานเทียนอีก ส่วนนักข่าวสีเอาภาพพระเอกกับนางเอกที่แอบถ่าย ตอนทั้งคู่หลบในสวนของรีสอร์ทมาให้ลี่เป่าดู เพื่อปั่นให้เธอสร้างข่าวฉาวขึ้นมาอีก เจ้าเยี่ยนกับนางเอกนอนอาบแดดที่ชายหาด เจียงซื่อรู้ว่าพวกเธออยู่ที่นั่น จึงพยายามขอโค้ชไปซ้อมวิ่งที่ชายหาด นางเอกไม่อยากอยู่ที่นั่นนานนัก เพราะกระอักกระอ่วนที่จะต้องเจอกับหลันเทียน เพื่อนไฮโซของหลันเทียนและนางเอกมาจัดงานปาร์ตี้ที่รีสอร์ท นางพบว่านางเอกทำงานอยู่ที่โรงแรมนี้ หลันเทียนแนะนำพระเอกให้พวกเพื่อนไฮโซรู้จัก แต่พวกเขาไม่อยากจะต้อนรับคนต่างชนชั้นอย่างพระเอกนัก แล้วยังดูถูกนางเอกด้วยการยัดเงินให้เธอมาบริการเขาเป็นพิเศษ นางเอกโมโหเลยเตะขาเข้าให้ แล้วเขวี้ยงเงินคืนไป บอกให้เอาไว้เป็นค่ายาของนายก็แล้วกัน ตอนเช้าหลันเทียน พระเอกและไฮโซไปขับรถ เอ ที วี แข่งกันริมหาด ไฮโซคนหนึ่งฉุดนางเอกขึ้นรถ แล้วแยกไปอย่างรวดเร็ว เขาขอเป็นคนเลี้ยงดู เพราะตอนนี้ฐานะของเธอกำลังลำบาก พระเอกเข้ามาบอกว่าเธอเป็นแฟนกับเขาอยู่ จังหวะนรกก็มาหลันเทียนได้ยินพระเอกพูดพอดี เพื่อนไฮโซยังพูดจาดูถูกนางเอกกับพระเอก ว่ากาก็อยู่กับฝูงกา ไม่พอแขวะนางเอกว่าโดนหลันเทียนทิ้งไม่เท่าไหร่ ก็ถูกคนอื่นเก็บไปแล้ว หลันเทียนวิ่งเข้าใส่เพื่อนไฮโซ จนพระเอกต้องรีบห้าม ก่อนที่เขาจะชกมันจนตายซะก่อน ที่โรงพักหลันเทียนคิดถึงคำสอนของแม่ ว่าความปรารถนาเป็นสิ่งที่น่ากลัวอย่างยิ่ง ดังนั้นอย่าทำอะไรเกินขอบเขต พระเอกมาแจ้งว่าคนเจ็บไม่เป็นอะไรมาก มีแผลภายนอก แขนหัก และหัวกระแทกพื้น สมองกระทบกระเทือนเล็กน้อย พระเอกอธิบายกับหลันเทียนที่บอกว่าเขาเป็นแฟนกับนางเอกก็แค่โกหก หลันเทียนตอบกลับแบบเยาะเย้ยในทีว่าถ้านางเอกปักใจกับอะไรแล้ว ไม่ว่าจะเป็นดินสอแท่งเดียวเธอก็ไม่ทิ้ง ทำให้พระเอกเข้าใจว่าหลันเทียนไม่แยแสเรื่องที่เขาบอกว่าเป็นแฟนกับนางเอกเลย เพราะยังไงนางเอกก็ปักใจกับหลันเทียนไปแล้ว นางเอกอยากจะถามเรื่องหลันเทียนวันนี้กับพระเอก จึงไปหาเขาที่ห้อง เพื่อนไฮโซคนหนึ่งเลยเห็นเธอเดินเข้าห้องพระเอกไป นางเอกถามถึงอาการหลันเทียนกับพระเอก เมื่อเธอรู้ว่าเขาไม่เป็นอะไรมากก็วางใจ พระเอกโมโหบอกนางเอกให้ท่า จนผู้ชายทะเลาะกัน นางเอกโกรธจนหน้ามืด ถามว่าแล้วเรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกับเขาด้วย พระเอกจึงไล่เธอไปให้พ้นสายตาเขาสักที เช้ามาผู้จัดการไล่นางเอกออก เพราะเรื่องที่เธอเข้าไปในห้องพักของพระเอกสองต่อสอง นางเอกไม่ยอมให้เขายัดข้อหามั่วๆ จึงบอกว่าถ้าไล่เธอออกแบบไม่มีเหตุผล เธอจะใช้ข้อกฎหมายเล่นงานเขา ผู้จัดการเถียงสู้ไม่ได้จึงเดินหนีไป เพื่อนร่วมงานหมั่นไส้เข้ามาต่อว่าและลงไม้ลงมือกับนางเอก ทำให้เจ้าเยี่ยนทนไม่ได้ต้องเข้ามาช่วย พวกพระเอกกับหลันเทียนมาเจอกับพวกเพื่อนไฮโซ แล้วก็โดนหาเรื่องให้ต้องคุกเข่าขอโทษที่ทำร้าย ไม่อย่างนั้นธุรกิจที่พ่อเขาทำร่วมกันกับพ่อหลันเทียนจะต้องกระทบแน่ แถมเพื่อนไฮโซยังปากด็อกกี้ดูถูกนางเอกอีก จนพระเอกต้องเข้ามาห้าม นางเอกเห็นเหตุการณ์ก็เข้ามาจะคุกเข่าขอโทษที่เธอเป็นต้นเหตุเรื่องนี้ พระเอกมาประคองไว้ก่อน จนเพื่อนไฮโซลงมือกับเขาจนยับ เพื่อที่จะให้หลันเทียนไม่ต้องลงมืออีก พระเอกยอมให้พวกไฮโซนั่นต่อยเขาจนพอใจ นางเอกเดินร้องไห้จนมาเจอกับหลันเทียน เขาโกรธที่เธอทำให้ผู้ชายต้องทะเลาะกัน อยากให้เธอลาออกซะ จะได้ไม่ต้องลำบากที่นี่ เรื่องเงินเขาจะหาทางช่วยเอง นางเอกบอกว่าสาเหตุที่เธอต้องทนอยู่ที่นี่ เพราะอยากจะแก้แค้นเขา อยากให้เขาเห็นเธอตกต่ำถึงขีดสุด จะได้รู้สึกผิดไปชั่วชีวิต ตอนแรกเธอรู้สึกอยากทำอย่างนี้ แต่ตอนนี้เธอเริ่มรู้สึกว่าไม่ใช่เหตุผลนี้แล้ว หลันเทียนเข้าใกล้นางเอกและไม่ให้เธอพูดต่อ เพราะในใจเขากลัวเหตุผลที่เธอกำลังจะพูดต่อไป ว่ายังอยากอยู่ที่นี่เพราะพระเอก โค้ชด่าว่าใกล้จะทดสอบแล้วไม่รู้จักถนอมร่างกาย ไปมีเรื่องชกต่อยกันจนบาดเจ็บ เจียงซื่อบอกให้เจ้าเยี่ยนทำโจ๊กมาให้พระเอกกิน แต่เธอก็ต้องเรียกนางเอกไปช่วยเพราะทำไม่เป็น พอทำเสร็จแล้วเจ้าเยี่ยนเกิดปวดท้องจนทนไม่ไหว ต้องไปห้องพยาบาล เจียงซื่อพอรู้ว่านางฟ้าของเขาป่วยก็รีบไปหาทันที ลี่เป่าส่งข้อความมาบอกพระเอกว่าเธอเป็นคนปล่อยคลิปเอง และว่อนเวอร์ถึงความรักที่เธอมีให้กับเขา นางเอกต้องเป็นคนเอาโจ๊กไปให้พระเอก กะว่าจะเคาะประตูแล้วหนีไป แต่สะดุดล้มจนพระเอกเปิดประตูมาเจอแล้วทำแผลให้ เขาแซวว่าหน้าตาไม่ดีอยู่แล้วยังจะต้องมาเสียโฉมอีก เธอโมโหกำลังจะออกไป เขาสั่งให้เธออยู่ก่อน เผื่อโดนเธอวางยาจะได้ไม่ต้องตามจับ หลันเทียนรู้สึกไม่พอใจ เมื่อเห็นว่านางเอกมีทีท่าจะไม่สนใจเขาแล้ว จึงดื่มจนเมา พระเอกกินโจ๊กที่มีทั้งเปลือกและฟันหอยเป๋าฮื้ออยู่ในนั้น แล้วบ่นใส่เธอ นางเอกเถียงและเผลอพูดออกมา ว่าทำไมเธอจะต้องทำโจ๊กให้เขาด้วย ทั้งที่ไม่ใช่หลันเทียนซะหน่อย พระเอกถามว่าเธอเป็นคนปักใจอะไรแล้วก็จะไม่เปลี่ยน แม้แต่ดินสอแท่งเดียวก็จะไม่ทิ้งไปใช่ไหม เธอไม่เข้าใจแล้วตอบไปส่งๆว่าคงจะใช่ พอออกไปก็เจอหลันเทียนที่กำลังเมา ที่สระนักจิตวิทยาฟังจริงๆ เอารายงานการวิเคราะห์สภาพจิตใจนักกีฬาเข้ามา ทุกคนไม่มีปัญหายกเว้นพระเอกที่มีความกดดันทางกีฬามากเกินไป ขณะที่ซ้อมอยู่เขาเกิดเจ็บหน้าอกขึ้นมา จึงขอพัก แต่โกหกโค้ชว่าขาเป็นตะคริว ฟังจริงๆสังเกตอาการก็เห็นว่าไม่ปกติ โค้ชขอให้พระเอกคุยกับเธอก่อน แต่เขาปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นอะไร แต่จริงๆแล้วครั้งนี้เขาเจ็บหน้าอกมาก ฟังจริงๆจึงไม่บังคับ แต่กำชับโค้ชให้เฝ้าดูเป็นพิเศษ และส่งสถิติการฝึกซ้อมให้เธอหน่อย เพราะเหตุการณ์อย่างวันนี้อาจจะเกิดขึ้นอีกก็ได้ หลันซินมาหาโค้ชเงียบๆ เขาไม่อยากจะสนใจเธอ จึงเดินเข้าไปในห้อง เธอตามมาขอให้พระเอกเป็นพรีเซนเตอร์ให้รีสอร์ท โค้ชรีบตอบว่าไม่ได้ทันที เธอตกใจกับท่าทางของเขาจึงจะออกจากห้อง แล้วรีบดึงประตูเข้า แต่ประตูห้องนี้ต้องผลักออก โค้ชรู้สึกละอากับแม่คนนี้จริงๆ ลี่เป่าไปหาพระเอกที่ไหหนาน บอกว่าเธอจะอยู่ที่นี่สักพัก เขาอยากจะสลัดเธอให้หลุด จึงอ้างว่ากำลังคบกับนางเอกอยู่ นางเอกงงที่อยู่ดีๆ ก็ต้องมาเล่นละครกับเขา ตอนค่ำพระเอกลงมาซ้อมที่สระว่ายน้ำ แล้วก็เกิดอาการเจ็บหน้าอกจนล้มลงอีก นางเอกอยู่กะดึกพอดี จึงจะร้องเรียกให้คนช่วย เขาพาเธอมาแอบ แต่เธอยังพูดถามอาการเขาไม่หยุด จนเขาต้องจูบเธอให้เงียบ พอรอปอภออกไปแล้วเขาขอโทษเธอ และบอกว่าไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่าเขาไม่สบาย นางเอกไม่ฟังอะไรทั้งนั้น จัดฝ่ามือให้เขาไปสองป้าบเต็มๆ นางเอกรู้สึกสับสนกับความรู้สึกตัวเอง ที่นอกจากหลันเทียนแล้วก็ไม่เคยใจเต้นกับใครมากเท่านี้มาก่อน เช้าวันนี้มีงานมงคล เจ้าบ่าวอายุมากราวกับเป็นคุณปู่ ส่วนเจ้าสาวโดนพ่อบังคับให้มาแต่งงานกับตาแก่เพื่อใช้หนี้ เธอขอร้องให้นางเอกเปลี่ยนชุดกับเธอเพื่อหนีงานแต่ง เพราะมีคนรักอยู่แล้ว นางเอกตกลงยอมช่วย แต่ก็ต้องมาถูกตบ เพราะดันทำให้เจ้าสาวหนีไป แถมยังต้องแต่งงานแทนหรือไม่ก็ใช้หนี้มา หลันเทียนเข้ามาช่วยออกเงินให้เธอเพื่อขจัดปัญหา แล้วพานางเอกออกมาเปลี่ยนชุดใหม่ บอกว่าไม่ต้องเอามาคืน เพราะยังไงก็ต้องเป็นขยะอยู่ดี นางเอกออกไปแล้วหลันเทียนยืนน้ำตาไหลอยู่คนเดียว วันนี้โปรแกรมฝึกของพระเอก คือเตะขาสี่ทีแล้วว่ายหนึ่งครั้ง แต่เขาแย้งว่าตั้งแต่เล็กเขาฝึกหกทีมาตลอด ดังนั้นครั้งนี้เขาขอฝึกเตะขาหกที พ่อแม่ของพระเอกมาหาโดยไม่บอกล่วงหน้า และรู้สึกกังขากับโค้ชหวง ที่ใช้วิธีเตะขาสี่ที โค้ชบอกว่าเพราะแบบนี้ครึ่งหลังเขาถึงหมดแรง พ่อเลยแย้งว่าเพราะงี้คุณเลยโดบยาใช่ไหม พ่อบอกให้พระเอกรีบกลับไปด้วยเดี๋ยวนี้ แต่แม่บอกว่าไหนๆก็มาแล้ว พักที่นี่สักคืนสองคืน พระเอกมาลาโค้ชหวง โค้ชว่าถ้าหากเขายังอยู่ใต้เงาพ่อก็ไม่มีวันโตขึ้นมาได้ เขาลาหลันเทียนและขอโทษที่ร่วมทีมต่อไปด้วยไม่ได้ หลันเทียนเข้าใจพวกพ่อๆก็เป็นแบบนี้ เขาถามพระเอกว่าที่อาลัยอาวรณ์ไม่อยากจะไปมีเหตุผลอะไร เขาตอบว่าพระนายไง เขาอยากจะว่ายน้ำไปด้วยกันกับหลันเทียน เจียงซื่อส่งข่าวเรื่องพระเอกจะจากไปให้เจ้าเยี่ยน เธอมาบอกกับนางเอกว่าวันนี้เขาจะไปแล้ว นางเอกวิ่งตามแท็กซี่ไปแต่ก็ไม่ทัน หลันซินโวยวายกับโค้ชว่าทำไมถึงปล่อยพระเอกไป ทั้งที่เธอจะให้เขาเป็นพรีเซนเตอร์รีสอร์ท แล้วบอกให้เขารีบไปตามกลับมา ที่สนามบินพระเอกรู้สึกเจ็บหน้าอกอีก จนต้องหลบพ่อไปห้องน้ำ ฟางจริงๆมาหาโค้ชหวงเพื่อจะคุยเรื่องอาการของพระเอกว่ามีสิ่งที่น่ากังวลคือการขยับกายภาพถ้ารู้สาเหตุก็แก้ไขได้โค้ชหวงจึงบอกว่าตอนนี้เขาไม่ได้อยู่กับทีมนี้แล้วพระเอกส่งข้อความหาพ่อว่าเขาไม่สามารถไปจากไหหนานได้แล้วก็สลบไปพ่อแม่กลับไปแล้วปล่อยให้ผู้จัดการคอยอยู่ดูแลเขาแทน พระเอกไปโรงพยาบาลหมอว่าไม่ร้ายแรงอะไรแต่อาจเพราะเกิดจากผลกระทบทางจิตใจที่รุนแรงตั้งแต่เด็กพระเอกตอบว่าไม่มีและงงว่าตัวเองเป็นอะไรกันแน่เขาไปหาหลันเทียนที่รีสอร์ทเพื่อจะกลับเข้าทีมจนหลันเทียนงงพระเอกท้าแข่งว่ายน้ำกับเขาทั้งสองแตะขอบสระพร้อมๆกันจนหลันเทียนว่าสภาพเขาวันนี้ไม่ปกติ นางเอกเข้ามาทำความสะอาดห้องพระเอกก็บ่นว่าจะไปก็ไม่ลากันแต่ที่เตียงนอนกลับเห็นพระเอกนอนอยู่กับใครอีกคนหนึ่งผมยาวเธอเข้าใจว่าเอาผู้หญิงมานอนด้วยจึงขอโทษและออกไปพระเอกรีบเข้าไปอธิบายว่าคนนี้คือผู้จัดการของเขาและเล่าว่าที่ยังไม่ไปเพราะเข้าห้องน้ำนานจนตกเครื่องหลันเทียนรู้สึกหมู่นี้พระเอกมีอะไรปิดบังอยู่จึงได้ถามว่ามีความลับอะไรที่ไม่ได้บอกพระเอกปฏิเสธแต่นางเอกเข้ามาแทรกว่าไม่จริงและกำลังจะบอกเรื่องวันก่อนที่พระเอกเจ็บหน้าอกที่สระว่ายน้ำแต่พระเอกเข้ามาปิดปากและขอคุยเป็นการส่วนตัว นางเอกตัดสินใจที่จะลองสู้ดูสักตั้งเรื่องหลันเทียนดังนั้นเธอจึงมีข้อแลกเปลี่ยนในการรักษาความลับนี้คือจะแกล้งคบกับพระเอกเพื่อดึงหลันเทียนกลับมาเธอถามเขาว่าตอนที่บอกหลันเทียนเรื่องนี้เขามีปฏิกิริยายังไงบ้างพระเอกว่าหลันเทียนไม่รู้สึกอะไรเลยไม่ว่าเธอจะแกล้งสวีทกับเขาแค่ไหนหลันเทียนก็ไม่มีทีท่าสนใจเลย นางเอกกับเจ้าเยี่ยนไปทัศนาจรในป่าแต่พลัดหลงกันนางเอกยังไม่ได้กลับมารีสอร์ทเจ้าเยี่ยนมาขอให้ช่วยพระเอกรีบไปตามหาส่วนเจียงซื่อโทรไปขอยืมรถกับหลันเทียนจึงรู้ว่าเธอหลงป่าสองหนุ่มรีบตามไปช่วยทันทีนางเอกนั่งร้องไห้นึกถึงตอนเด็กเธอรู้สึกผิดที่ทิ้งพี่ชายเอาไว้พระเอกหาเธอเจอและกำลังจะเข้าไปช่วยหลันเทียนวิ่งเข้ามาพาเธอออกไปซะก่อนนางเอกหลับอยู่ที่โรงพยาบาลหลันเทียนโทรหาให้พระเอกมาที่นี่แต่เขาบอกให้หลันเทียนอยู่ต่อจนเขามาถึงแล้วค่อยไปแต่หลันเทียนไม่ได้รอให้นางเอกตื่นก็จากไปพระเอกเข้าไปเฝ้าเธอในสภาพหัวแตกสะบักสะบอมเพราะหกล้มที่ป่านางเอกไข้ขึ้นสูงจนเพ้อถึงหลันเทียนพระเอกรีบเรียกพยาบาลและหมอมาดูอาการเช้ามาพยาบาลบอกนางเอกที่อาการดีขึ้นว่าดีที่เมื่อคืนแฟนเธอไปตามหมอกับพยาบาลมาทันไม่งั้นคงแย่แน่หลันเทียนไม่ได้ไปดูตัวตามที่พ่อสั่งจนถูกพ่อขู่ว่าถ้ายังขืนไม่เชื่อฟังเรื่องนางเอกจะทำให้เรื่องมันแย่ไปกว่าเดิมหลันเทียนมาหาพระเอกเพื่อดูว่าทำไมเมื่อคืนไม่ได้ไปที่โรงพยาบาลสองหนุ่มเถียงกันเรื่องที่จะให้อีกฝ่ายเป็นคนคอยดูแลนางเอกพระเอกรู้ว่าหลันเทียนยังตัดเธอไม่ขาดส่วนหลันเทียนรู้ดีว่าเรื่องของเขากับนางเอกมันยากที่จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมแล้ว อี พี ที่ เก้า ก็จบลงแล้วนะคะ ติดตามศึกวัดใจนายฉลาม อี พี ถัดไปในคลิปหน้า ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ